สวัสดีค่ะ แอดหวานเองนะคะ episode นี้แอดหวานมีเรื่อง Goblin ค่ะ คำสาปรักผู้พิทักษ์วิญญาณนะคะ เรื่องนี้เป็นเหมือนนิทานค่ะ แล้วก็ทางประเทศเกาหลีใต้ก็นำมาสร้างเป็นซีรีส์ที่โด่งดังมากเลยนะคะ เมื่อสามปีที่แล้ว ก็คือ Goblin เนี่ยเขาถูกคำสาปค่ะ ว่าดาบที่แทงหน้าอกเขาอยู่นะคะ แน่นๆเลยค่ะ ถ้าเจ้าสาวของเขาตัวจริงเนี่ยสามารถที่จะถอดดาบออกมาได้ Goblin เขาก็จะไม่ต้องใช้ชีวิตที่เป็นอมตะแบบนี้อยู่มาตลอดแล้วนะคะ เขาก็สามารถที่จะไปผุดไปเกิดได้ นี่ก็คือแบบว่าพล็อตหลักของเรื่องนี้ค่ะ เอาละค่ะ เรามาช่วยนะคะ เอาใจช่วย Goblin ตามหาเจ้าสาวกันค่ะ คำสาปรักผู้พิทักษ์วิญญาณนะคะ ตอนที่สามแล้วค่ะหลังจากที่ช่วยอึนทักมาได้เนี่ย คิมซิมพระเอกนะคะ ก็พาอึนทักมานั่งทานหม้อไฟกัน ทั้งสองจึงได้คุยกัน เธอก็สงสัยว่าเอาเขามาได้ยังไงในเมื่อเธอยังไม่ได้จุดไฟเลย เขาก็บอกว่าเขาได้ยินเสียงขอความช่วยเหลือ เธอคงคิดในใจดังไปหน่อยเขาเลยได้ยิน อึนทักบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะเธอรู้สึกขอบคุณคิมซิม ที่ทำให้เธอมีโบนัสชีวิตได้อยู่กับแม่ถึงเก้าปีจากนี้ไปอ่ะเธอจะไม่เกลียดเขาแล้วล่ะ เธอจะไม่ขอพรแล้วก็จะไม่คิดแล้วก็จะขอให้คิมซิมอ่ะเดินทางโดยปลอดภัย ขอให้เจอคนที่ดี เจอคนที่สวยทั้งหน้าตาและจิตใจ เธอพูดเสร็จเธอก็ขอตัวลุกขึ้นไปเลยนะคะ โดยไม่กินอาหาร แต่คิมซิมก็เรียกเธอไว้แล้วก็บอกว่าถึงเธอไม่กินเนี่ยแต่เธอก็ต้องจ่ายตังค์นะ เธอนางเอกของพวกเรานะคะ ก็ทำตาลุกวาวบอกว่าเธอไม่ได้กินสักหน่อยและที่สำคัญเนี่ยฉันน่ะไม่มีเงินด้วย คิมซิมจึงบอกว่างั้นเขาจะจ่ายเองแต่ขอให้เธอนั่งกินเป็นเพื่อนเขาหน่อย เพราะเขารู้ว่าเธอคงไม่ได้กินอะไรเลย ก่อนถูกจับตัวไป แต่เธอก็ยังคงงอนอยู่นะคะ นางเอกก็จึงขอห่อกลับบ้านละกัน แทนการนั่งทานข้าวกับเขาค่ะ จากนั้นเช้าวันต่อมาเนี่ยด็อกฮวานะคะ ก็รีบไปรายงานประวัติความเป็นอยู่ของอึนทักให้คิมซิมทราบ เขาบอกว่าน้าและลูกๆเนี่ยทำตัวไม่ดีกับอึนทักเลย ชีวิตของอึนทักน่าสงสารมาก คิมซิมก็เลยให้ด็อกฮวาเอาทองคำแท่งสองแท่งไปให้ครอบครัวน้า เพื่อเป็นการลงโทษ ด็อกฮวาทำหน้าสงสัยว่าการให้ทองคำแท่งเป็นการลงโทษได้อย่างไร ขอให้คิมซิมลงโทษเขาแบบนี้บ้างได้ไหม ฝ่ายน้าสาวนะคะของอึนทักตอนนี้เธอนั่งไม่ค่อยติดเลยค่ะกำลังคิดว่าพวกทวงหนี้เนี่ยตามอึนทักเจอแล้วหรือยังเขาได้สมุดบัญชีไปไหมนะคะ ระหว่างที่หงุดหงิดอยู่นั้นเนี่ยเธอก็ไปค้นลิ้นชักส่วนตัวของอึนทักก็พบทองคำแท่งที่ด็อกฮวาแอบเอามาซ่อนไว้ตามคำสั่งของคิมซิมทั้งสามคนแม่ลูกเกิดความโลภต่างคนก็อยากได้ทองก็จึงนั่งเฝ้าทองคำกันทั้งคืนค่ะปรากฏว่ารุ่งเช้าลูกสาวของน้าได้ขโมยทองออกไปแล้วทั้งน้าและลูกชายจึงรีบตามออกไปจนพบทั้งสามนำทองไปขายที่ร้านเพชรเจ้าของร้านเพชรสอบถามว่าเอาทองมาจากไหนเพราะสิ่งนี้เป็นทองคำเนื้อดีน้าสาวจึงบอกว่าเป็นมรดกเจ้าของร้านเพชรจึงบอกให้พวกเธอนั่งก่อนเพื่อจะหาคนมาช่วยตรวจสอบแต่เขากลับแจ้งตำรวจมาพาทั้งสามคนไปที่โรงพักเพื่อสอบสวนว่าพวกเธอเอาทองมาจากไหนกันแน่เพราะนี่เป็นทองคำของคลังเกาหลีที่ต้องเก็บไว้ในธนาคารที่สวิตเซอร์แลนด์ แต่พวกน้าและลูกๆกลับตอบอะไรไม่ได้เลยแม้แต่ที่อยู่บ้านของพวกเขาเองนี่ก็คงเป็นบทลงโทษที่คิมซิมมอบให้นั่นเอง ระหว่างนั้นคิมซิมนั่งมองพวกน้าของอึนทักอยู่ในร้านอาหารกับด็อกฮวา คิมซิมเห็นนักร้องคนหนึ่งในทีวีหน้าตาคล้ายกษัตริย์ที่สังหารเขา เขาเอาเรื่องนี้กลับมาปรึกษากับยมทูต ยมทูตจึงบอกว่าคนเราอาจกลับมาเกิดในใบหน้าที่ไม่เหมือนเดิมก็ได้ บางทีกษัตริย์เนี่ยอาจเกิดมาเป็นหญิงสาวที่กำลังเต้นอยู่ในทีวีก็ได้ ทางเดียวที่จะรู้ได้ก็คือการได้สัมผัส พูดจบยมทูตก็ขอตัวเดินออกไป ยมทูตพาตัวเองมาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง เขาได้พบกับเหล่ายมทูตอีกหลายตนที่มาคอยรับวิญญาณ ระหว่างนั้นก็เจอยมทูตรุ่นน้องที่แจ้งว่าได้มีการจัดทีมมาเพื่อช่วยตามหาวิญญาณที่หายไป พร้อมกับเร่งให้ยมทูตตนนี้รีบเขียนแบบฟอร์มเพื่อตามหาวิญญาณสองดวงที่หายไปแต่เขากลับทำสีหน้าวางเฉยเหมือนยังไม่อยากจะส่งแบบฟอร์มนี้ เขาจึงขอตัวออกไปรับวิญญาณของหมอที่โหมทำงานหนักจนตัวเองตาย โดยไม่รู้สึกตัว กลับจากการส่งวิญญาณของหมอไปแล้ว เขาพาตัวเองมานั่งทานแฮมเบอร์เกอร์ที่ร้านแห่งหนึ่งพร้อมกับมองแบบฟอร์มตามหาวิญญาณที่หายไป ทางด้านนางเอกค่ะ ทางด้านอึนทักและคิมซิมนะคะ ทั้งสองคนเนี่ยตกอยู่ในอารมณ์เดียวกัน คือทำตัวเหม่อลอยค่ะ ก็ครุ่นคิดถึงแต่เรื่องราวของอีกฝ่ายนะคะ คู่นี้รักกันแล้วค่ะ พระเอกนางเอกนะ วันต่อมาค่ะ อึนทักนะคะ นางเอกก็กลับไปร้านหนังสือเพื่อหาหนังสือเล่มที่เอามาใบเมเบิลสอดไว้ แต่ก็ไม่พบ ระหว่างนั้นค่ะ ด็อกฮวานะคะ ก็มาที่ร้านเพื่อขอคืนหนังสือปรากฏว่าเป็นเล่มที่เธออยากได้ เธอจึงขอซื้อค่ะ ทั้งสองจึงได้ทำความรู้จักกัน เมื่อด็อกฮวากลับมาที่บ้านของคิมซิมก็พบว่าปู่เขาเนี่ยอยู่ที่บ้าน และได้เจอกับยมทูตแล้ว แต่เขาทำเป็นไม่รู้จักยมทูต แล้วก็ถามยมทูตไปว่าเขาอะเป็นใครมาหาใคร ยมทูตจึงชี้มือไปที่คิมซิมและบอกว่าเนี่ยเป็นเพื่อน แต่คิมซิมไม่เล่นด้วยบอกว่าไม่ใช่เพื่อน แล้วก็ไล่ไปให้พ้นจากบ้าน ก็ไล่ด็อกฮวาให้ออกไปด้วยค่ะ ทั้งยมทูตและด็อกฮวาจึงได้ออกมานั่งหน้าบ้าน รอจนคิมซิมแกล้งจนพอใจแล้วจึงออกมารับยมทูตให้เข้าไปในบ้าน และไล่ด็อกฮวากลับบ้านตัวเองไป แต่ด็อกฮวาไม่ยอมไปเพราะกลัวโดนปู่ด่า จึงนั่งรอหน้าบ้านต่อ เมื่อเข้าบ้านไปคิมซิมอารมณ์ดีมากที่ได้แกล้งยมทูต แต่ยังไม่ทันไรเขาก็ต้องตกใจมากที่พรมเช็ดเท้าหน้าห้องน้ำของเขาถูกเขียนด้วยเลือด เขาตกใจมากถามว่าเลือดม้าหรือเปล่า ให้เอามันออกไป เขาทำท่าทางกลัวสุดๆ ก็เป็นอันว่างานนี้ยมทูตแกล้งคืนนะคะ เอาคืนคิมซิมได้แบบเสมอกันไปค่ะ ทางด้านอึนทักตอนนี้เจ้าของร้านรู้แล้วว่าเธอแอบมานอนที่ร้าน แต่เจ้าของร้านก็ไม่ได้ว่าอะไรพร้อมกับบอกให้เธอเนี่ยเอาของไปเก็บและอาบน้ำที่ร้านซาวน่า พร้อมกับจ่ายเงินให้เธอเป็นรายสัปดาห์แทนรายเดือน เพราะกลัวว่าถ้าจ่ายรายเดือนไปเงินอาจจะไม่ถึงมือเธอ เธอขอบคุณเจ้าของร้าน แต่เจ้าของร้านก็ไล่ให้เธอไปย่างปลาหมึกมาให้กินหน่อยระหว่างที่ย่างปลาหมึกเธอเหม่อลอยคิดถึงคิมซิม จึงทำปลาหมึกไหม้ เธอรีบยกขึ้นมาเป่าไฟให้ดับ แต่เธอก็รู้ว่าตัวเองน่ะได้ทำพลาดไปแล้ว คิมซิมปรากฏกายขึ้นต่อหน้าเธออีกครั้ง คราวนี้เขารู้สึกพอใจมากที่ถูกอึนทักเรียกมา แต่เขาก็ยังไม่ยอมหลุดฟอร์มนะคะ ที่ว่าตัวเองอะยุ่งอยู่ ถูกเรียกมาโดยพละการอีกแล้วระหว่างนั้นเธอก็ถามเขาว่าอะไรกันแน่ที่เธอควรจะมองเห็น ถ้าเธอบอกว่าเห็นแล้วมันมีประโยชน์กับเขาไหม เขาก็ถามกลับไปว่าหรือว่าเธอเห็นอะไรแล้วเธอแกล้งบอกว่าไม่เห็น อึนทักตอบกลับไปว่าถ้าเธอบอกว่าเห็นสิ่งนั้นแล้วเขาจะทำดีกับเธอและให้เงินห้าล้านวอนไหม จะพาไปกินสเต็กไหม มันเป็นอะไรที่น่ารำคาญ แต่คิมซิมก็ยังคาดคั้นอยากได้คำตอบว่าตกลงแล้วอึนทักเธอน่ะเห็นสิ่งที่เขาอยากให้เธอเห็นไหม เธอกลับทำท่าเมินเฉย เขาจึงล่อเธอด้วยการพาไปกินสเต็กนะคะ เธอทานจนหมดสเต็กชิ้นสุดท้าย แต่ก็ยังไม่ยอมบอกว่าตกลงแล้วเธอเห็นอะไรในตัวเขาไหมนะคะ ก็คือพระเอกของพวกเราอยากรู้ว่านางเอกเนี่ยเห็นเห็นดาบไหม เห็นดาบที่ปักอยู่ที่กลางอกเขาไหมนะคะ เขาจึงล่อเธอต่อค่ะด้วยการเลี้ยงน้ำผลไม้ต่อแต่ที่ร้านขายน้ำผลไม้นั้นพวกเขาก็ได้พบกับยมทูตที่ร้านทำให้แบบอึนทักอดคิดไม่ได้ว่าเธอจะตายวันนี้ค่ะ แต่ยมทูตก็ปฏิเสธว่าไม่ใช่ และเขาก็พยายามสะกดจิตให้อึนทักบอกว่าเธอมองเห็นดาบหรือเปล่า ดึงดาบออกมาซะ แต่ก็ไม่สามารถสะกดจิตอึนทักได้ ระหว่างนั้นเองสัญญาณเตือนของยมทูตก็ดังขึ้น เขาจึงขอตัวไป อึนทักพยายามถามคิมซิมว่าตกลงแล้วเนี่ยยมทูตพยายามจะทำอะไรกับเธอกันแน่ แต่กลับถูกคิมซิมพูดปฏิเสธว่าไม่ใช่เรื่องที่เธอจะต้องรู้ อึนทักกลับเฉไฉไปว่าเพราะยมทูตหล่อ คนตายอ่ะจะตามยมทูตหล่อๆไป ทำให้คิมซิมเกิดความอิจฉายมทูตเล็กน้อยนะคะ แบบนั้นหล่อเหรอ เธอรีบพยักหน้าทันทีบอกว่าหล่อ เขาถามว่าแล้วตัวเขาล่ะหล่อไหม เธอก็ตอบกลับไปว่าอ่ะพอใช้ได้ และพูดว่าหนุ่มที่นั่งโต๊ะข้างหลังก็หล่อนะ คิมซิมจึงแกล้งให้หนุ่มคนนั้นน่ะปิ๊งกับสาวสวยที่กำลังเดินเข้าร้าน มาดูเหมือนว่าสองคนนั้นก็จะตกหลุมรักกันตามแผนของคิมซิมทันที อึนทักจึงบอกว่าตกลงแล้วเนี่ยคิมซิมเป็นกามเทพด้วยหรือ แต่คิมซิมก็ตอบว่าเนี่ยเป็นบทลงโทษของทั้งสองต่างหาก ชาติที่แล้วหนุ่มคนนี้เป็นพ่อค้าหน้าเลือด ฝ่ายหญิงก็เป็นคนหยิ่งและเห็นแก่ตัว และตอนนี้ทั้งสองต่างก็มีคนที่คบอยู่แล้ว การทำให้ทั้งสองเจอกันจึงเป็นบทลงโทษให้ทั้งสองฝ่าย ระหว่างนั้นเองคิมซิมก็ทวงคำตอบขึ้นมา ตกลงว่าอึนทัก เธอน่ะเห็นหรือไม่เห็นกันแน่ แต่เธอนะคะ อึนทักก็ตอบเฉยๆไปเรื่องอื่นค่ะ แล้วก็ขอแยกตัวออกไป จากนั้นคิมซิมออกมาที่บ้าน เขาก็คิดถึงอินทักนะคะ คือคิดถึงหญิงสาวไปก็อมยิ้มไปค่ะ ให้กับตัวเองนะคะ ก็ทำให้ด็อกฮวาที่เห็นก็อดแซวไม่ได้ ระหว่างนั้นเองด็อกฮวาก็ถามว่านี่ถ้าตายไปอ่ะเขาไปจะ ไปเป็นยมทูตดีไหม คิมซิมก็บอกว่าไม่ได้หรอก นายยังไม่ได้ทำความเลวอีกเป็นล้านอย่าง ต้องเป็นคนบาปหนาเท่านั้นถึงได้เป็นยมทูตได้ แล้วคิมซิมก็ถามกลับไปว่านายรู้ได้ยังไงว่าเขาเป็นยมทูต ด็อกฮวาก็บอกว่าคิมซิมเป็นคนหลุดปากพูดเอง ตอนที่จะทำฝนตกในบ้าน ระหว่างนั้นยมทูตก็ทันเข้ามาได้ยินพอดี เรื่องการเป็นคนบาปหนาถึงจะเป็นยมทูตได้ เขาจึงโกรธและน้อยใจเดินเข้าห้องไปเลย เขาไปนั่งเขียนบาปต่างๆที่น่าจะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะทำมัน ที่จริงแล้วยมทูตจำเรื่องราวของตนเองไม่ได้เลย ว่าเคยทำอะไรมาบ้าง คิมซิมตามเข้ามาง้อ โดยบอกว่าอดีตไม่สำคัญ นายจะเคยทำอะไรมามันไม่สำคัญหรอก เพราะยังไงฉันก็เกลียดนายอยู่ดี จึงทำให้ยมทูตยิ้มออกมาได้ ด็อกฮวากลับมาเล่าให้ปู่ฟังว่าทีแรกนึกว่าเขาทั้งสองจะไม่ลงรอยกันซะอีก แต่กลับเป็นว่าเขาทั้งสองคนเข้ากันได้ดีทีเดียว ปู่พูดว่าแต่ว่านะ คนหนึ่งเนี่ยทรมานเพราะลืมมันไม่ได้ แต่อีกคนทรมานเพราะจำมันไม่ได้ พวกเขาต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ส่วนเราสองคนคือที่ให้พวกเขาพักพิงเนี่ยก็ในชีวิตอันแสนยาวนาน ด็อกฮวาเมื่อถูกตัดบัตรเครดิตก็ทำให้ไม่สามารถใช้เงินได้เหมือนก่อน จึงพยายามหาเงินจากทางอื่น เขาพาทนายมาที่หน้าร้านขายไก่บอกว่าเนี่ยเขาวางแผนจะทำเงินจากตึกพวกนี้ อยากให้ทนายช่วยบอกผู้เช่าย้ายออกไป แต่ทนายกลับบอกว่าเขาอาจจะเข้าใจผิดอะไร เขาไม่ได้ทำงานให้ด็อกฮวา เขามาทำตามที่ท่านประธานสั่งเท่านั้น ด็อกฮวาก็งงไปเลยนะคะ จากนั้นภาพตัดมาที่บ้านยมทูตค่ะ กำลังจะแอบออกจากบ้านค่ะ อ้างว่าจะไปซื้อของ แต่ก็ถูก Goblin นะคะ ถูกคิมซิมพบซะก่อนเลยขอตามออกไปด้วย เขายังตอกย้ำกับคิมซิมว่านี่วันเนี้ยอึนทักยังไม่เห็นดาบ แต่เขาก็ยังเอาใจช่วยให้เธอเห็นดาบ จะได้ดึงดาบออกจากร่างของคิมซิม แต่คิมซิมก็ขู่กลับไปว่าห้ามยมทูตทำอะไรกับอึนทักนะ แม้แต่ในระหว่างที่เขาไม่อยู่ เขาจะไปจากที่นี่สักสองวัน ทำให้ยมทูตก็อดใจหายไม่น้อย จากนั้นค่ะคิมซิมก็มารออึนทักอยู่ที่หน้าบ้านน้าของเธอ ก็เธอก็กลับมาพบเขาโดยบังเอิญเพราะตั้งใจจะกลับมาเอาของบางอย่าง เขาบอกว่าบ้านว่างแล้วนะเธอไม่อยู่แล้วเข้าไปสิ แต่เธอก็บ่ายเบี่ยงไม่ยอมเข้าไป เมื่อคิมซิมกลับถึงบ้านเขาก็เริ่มเก็บกระเป๋าพร้อมกับนำภาพหญิงสาวอันเป็นที่รักในอดีตออกมาดู เขาหวนคิดถึงอดีตครั้งเมื่อเขาฟื้นคืนชีพขึ้นมา หญิงสาวคนรักได้จากไปแล้วเหลือทิ้งไว้เพียงภาพวาดของนางเท่านั้น ขณะที่ยมทูตกำลังเดินผ่านสะพานลอยแห่งหนึ่ง หญิงสาวในชุดแดงเรียกเขาให้หยุดซื้อของที่ระลึกหลายอย่างซึ่งเป็นกระจกหรือแหวน เขาสะดุดตาที่แหวนหยกวงหนึ่งขณะที่กำลังจะหยิบมัน หญิงสาวคนนั้นก็หยิบมันตัดหน้าเขาไป เขามองไปที่ใบหน้าของหญิงสาว พบว่าเป็นคนสวยสะดุดตามาก เขาจ้องมองพร้อมน้ำตาที่ไหลออกมาอย่างไม่รู้สึกตัว หญิงสาวจึงรู้สึกผิดที่หยิบแหวนวงนั้นมา เธอจึงคืนให้เขาพร้อมกับขอเบอร์โทรเขาเป็นการแลกเปลี่ยน แต่เขาไม่มีโทรศัพท์ จึงให้เธอทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้แล้วเขาจะโทรหา หญิงสาวคนนี้ก็คือเจ้าของร้านไก่ที่อึนทักทำงานนั่นเอง เธอตกหลุมรักยมทูตหนุ่มคนนี้ตั้งแต่แรกเห็น เธอแนะนำตัวเองว่าเธอชื่อซันนี่ แต่ยมทูตก็ฟังเป็นซอนนี่ หลังจากพบกันเธอก็ได้แต่เฝ้ารอรับโทรศัพท์จากชายชุดดำคนนี้ แต่ก็ไม่มีโทรศัพท์จากเขามาเลยฝ่ายยมทูตเมื่อได้เบอร์โทรก็ได้แต่จ้องมอง เพราะเขาไม่มีโทรศัพท์ จึงโทรหาเธอไม่ได้นั่นเอง ทางด้านอึนทักนางเอกของพวกเรากลับมาที่บ้านน้าอีกครั้ง พบว่าข้าวของถูกขนออกมา คนให้เช่าบอกว่าน้าเธอหนีไปแล้ว เธออยากได้อะไรก็หยิบไปละกัน สิ่งที่อึนทักหยิบกลับมาก็คือช่อดอกไม้แห้งที่เธอขอจากคิมซิมในวันเกิดของเธอนั่นเองเธอเก็บมันไว้ในหนังสือเรียน พร้อมกับเอาข้าวของเครื่องใช้ของเธอไปฝากไว้ที่ร้านสาวหน้า ในวันรุ่งขึ้นที่โรงเรียน เธอถูกครูเรียกพบและขอค้นกระเป๋า แล้วก็เจอแต่อุปกรณ์สำหรับจุดไฟทั้งนั้น ครูพยายามขู่ถามถึงบุหรี่ และพยายามกล่าวหาว่าเธอสูบบุหรี่ แต่นางเอกของพวกเราก็ปฏิเสธค่ะ ที่บ้านของคิมซิมเขาแย่งเบียร์จากยมทูตมาดื่ม จากนั้นเขาทั้งสองก็นั่งลงดื่มด้วยกันเล่าเรื่องความทุกข์ที่มีในใจออกมา คิมซิมตัดสินใจจะไปหาอึนทัก แต่เขาเปิดประตูเข้าออกหลายรอบจนยมทูตก็ถามว่าจะทำอะไร ทำไมยังไม่ทำไม่ได้ คิมซิมจึงบอกว่าเขาไม่รู้ที่อยู่ของอึนทักนะสิ ที่ผ่านมาอึนทักจะเป็นคนเรียกเขา ยมทูตจึงบอกให้เขาลองโทรหาสิแต่เขาก็ไม่มีเบอร์ของเธออยู่ดี พูดเสร็จเขาก็ถือล่มแล้วก็เดินออกไป ทางด้านนางเอกค่ะ ฝ่ายอึนทักกำลังนั่งอยู่ที่ริมชายหาดที่เขาที่นางนะคะ ได้เจอกับคิมซิมเป็นครั้งแรก จึงรำพันถึงความสุขและความเศร้าของตัวเอง ระหว่างนั้นฝนเริ่มตกปล่อยๆ คิมซิมเดินมากางร่มให้เธอ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวก็หยุดแล้ว เธอถามว่าคืออะไร ฝนหรือน้ำตาของเขาใช่ไหม เขาตอบรับทันใดนั่นเองฝนก็หยุดตก อึนทักบอกว่าจากนี้ไปถ้าเธอเห็นฝนตกก็แสดงว่าคิมซิมกำลังเศร้า เธอไม่ได้มีใครให้ห่วงก็คงห่วงแต่คิมซิมนี่แหละ เธอได้นำใบเมเบิลมอบให้คิมซิมเพื่อเป็นของขวัญ เขายกมือขึ้นรูปหัวของเธอ พร้อมกับว่านี่เป็นการบอกลา พรุ่งนี้เขาจะไปแล้ว ค่ำวันนั้นที่บ้านของคิมซิม ระหว่างที่เขานั่งคุยกับยมทูตก็มีคนมากดกริ่งหน้าบ้าน ทั้งสองต่างก็ตกใจเพราะไม่เคยมีใครมากดกริ่งเลย ยมทูตเปิดออกดูก็ปรากฏว่าเป็นอึนทักนางเอกนั่นเอง ก็เธอก็ตกใจค่ะที่เห็นยมทูตออกมาด้วยนะคะ แต่พอหันหลังไปเธอก็เจอคิมซิมยืนอยู่ยมทูตจึงทิ้งให้ทั้งสองคนได้พูดคุยกันอยู่ตรงหน้าบ้าน คิมซิมถามเธอว่ามาได้อย่างไร เธอบอกว่าถามวิญญาณพวกนั้นว่าบ้านของ Goblin อยู่ที่ไหน เธอถามว่าถ้าเธอเห็นสิ่งนั้นในตัวเขา ข้อที่หนึ่ง เขาจะแต่งงานกับเธอเลยไหม ข้อที่สอง เขาจะให้เงินห้าล้านวอนกับฉันไหม ข้อที่สาม เขาจะไม่จากไปไหน จะยังคงอยู่ที่เกาหลีใต้ไหมคิมซิมจึงถามกลับไปว่าเธอเห็นจริงๆหรือ อินทักบอกว่าเธอเห็นจริงๆ เธอเห็นดาบนั้นพร้อมกับชี้มือไปที่ดาบ ทันใดนั้นเอง ดาบที่ว่าก็ปรากฏขึ้นมา อ้าว เอาละสิ จะมาถอดกันตอนที่สามไม่ได้นะคะหนู เพิ่งจะตอนที่สามเองเนี่ยต้องมีเรื่องราวต่อไปค่ะ อุ้ยตอนนี้นางเอกของเรานะคะ เห็นดาบที่ปักอยู่กลางอกของพระเอกแล้วค่ะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราพบกับแอดวานในตอนที่สี่ค่ะ